นี่ครับเหรียญนี้จะเป็นพระนาคปกของหลวงปู่แผ้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีพระพุทธแล้วก็จะมี เหมือนพญานาคนะครับ นาคปกนะครับ ล้อมรอบด้านบนนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ผมนี่ครับ สวยงามครับ จะเขียนว่าเจริญนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ งดงามมากครับนี่ครับลวดลาย ก็จะมีนาคปกอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ ใต้ฐานก็จะเขียนว่าคำว่าเจริญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับนาคปกสองหน้านะครับนี่ครับเรียกนาคปกสองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้านะครับนี่ครับสวยงามนะครับผมด้านหลังจะไม่มีคำว่าเจริญนะครับนี่ครับมีแต่ด้านหน้าที่ต่อโค้ดจะเจริญนะครับ